สวัสดีค่ะ จากภาพที่เห็นนะคะก็เป็นวิวริมแม่น้ำโขงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ และป้ายนี้ก็บอกว่าอยู่ห่างจากเชียงคาน 115 เลย 159 เชียงใหม่ 707 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็บอกระยะห่างอีกหลายๆจังหวัดนะคะ นี่เป็นวิวริมแม่น้ำโขงค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของประเทศลาวค่ะ หน้านี้ยังมีน้ำอยู่นะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาสถานที่นี้ค่ะ เราเดินทางมาจากเชียงคานนะคะ ก็ใช้เส้นเลียบชายแดนมาเรื่อยๆ เส้นทางบริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนขึ้นเขาลงเขานะคะ เขาที่ลูกยาวๆหน่อยก็จะเป็นชันอยู่ประมาณ 3 กิโลนะคะ ก็ไม่ได้แวะตัวอำเภอสังคมค่ะ แต่แวะไปสถานที่ท่องเที่ยวก็คือวัดผาตากเสื้อค่ะ ที่อำเภอสังคมมีจุดท่องเที่ยวหลายจุดนะคะ เช่น วัดผาตากเสื้อ วัดถ้ำศรีมงคล ทะเลหมอก ภูอีห้วยสัน ภูผาดักนะคะ หนองปลาบึกค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่ มีวิวสวยงามนะคะ บรรยากาศดีโดยเฉพาะหน้าหนาวค่ะ หน้าหนาวก็จะมีหมอกนะคะ จะดูแบบว่าวิวภูเขาสวยงามสบายตาค่ะ น่าท่องเที่ยวนะคะ เป็นอำเภอที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งค่ะ ถ้ามีโอกาสใช้เส้นทางนี้นะคะ ก็จอดรถแวะลงมาดูแม่น้ำโขงได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ